อ่าสวัสดีครับวันนี้เรามารีวิว รถพ่วงตู้ลำโพงนะครับอืม <laughs> พ่วงซิ่งครับ อ่าวันนี้เราอยู่กับอาจารย์โจอี้กีตาร์นะครับ เจ้าของเครื่องครับผม อ่าวันนี้เอา มาเอาเครื่องมา test ครับ ทีมงานเรียกร้องครับอยากฟังเสียงครับอาจารย์โจจัดการให้เลยครับ
ไปขาไกล
<laughs> เดี๋ยวจะโชว์ option นะครับตู้นะครับว่า option พ่วงครับว่ามันเป็นยังไงครับผมอ่าสวิงได้ รอบทิศทางครับ
คุณบอกตอบที่โทรศัพท์
อืม
มันมีโหลดมันมีโปรแกรมโหลดมาเลย
เมียนไอ้น้ำพี่สตูให้เนี่ย
สนใจก็สั่งทำได้นะครับผม ก็ ถ้าขี้เกียจยกลำโพงแล้วไปงานคนเดียวเงี้ยครับผมยกขึ้นไว้ ก็คือไปถึงเทียบข้าง บ้านเจ้าภาพก็ เรียบร้อยแล้วครับง่ายๆครับผมไม่ต้องยุ่งยากในการใช้ลูกน้องมากมายครับ ว่าตู้ออเดอร์เปิดเป็นน้ำหนักน้ำหนักมันเยอะครับ เมื่อกี้ยกขึ้นพ่วงก็โอ้โหสุดยอด ฮะ
เปิดเพลงเลยแล้ว
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเราจัดให้
เอาเอาเรื่องเดิม เดี๋ยวเนี่ย เอาแกงมาอยู่ใส่
ครับเดี๋ยวพาดู option ตู้นะครับ option รถคันนี้นะครับอ่าครับ
เสีย
อ่าครับหมุนมาครับหมุนครับบ้านเจ้าภาพเข้าไม่ได้ครับหมุนหาบ้านเจ้าภาพเลยครับผม
ก็ยังเถียงกัน
อ่า อ่าหมุนหาบ้านเจ้าภาพครับ หมุนได้รอบทิศทางนะครับผม
อยู่
เอาครับทีมงานคันวาช่วยกันทำมาหากินครับ
จะฟังไหมมีเอา
อ่า ขี้เหล้าเล่ร่อนนู้นครับเอาไปนู้นครับขี้เหล้านี้ก็มาทางนี้ครับผมอ่าแน่นอนจริงๆครับผม หมุนมาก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 หมุนพี่หมุนพี่หมุนพี่
หันไปทางไหนก็ได้ครับ
อ่า
ป้าขอดงก็ได้
อ่ามาเลยครับผม แน่นอนจริงๆครับ
แล้วว่า โอ้ โน คันบุญมี
แน่นครับแข็งแรงครับผมแน่นนะครับ
พลาอยู่ บุญสู
โยกได้เลยครับ
พ่อชาติไม่ ได้ใช่เอ่ย ชาตินี้หักบ่ได้
เงี้ยวะ
น้องนอนให้กองน้ำตา ชาตินี้เอาแต่ดินและฟ้าเพิ่นสิโปรดสงสา
นี่ครับเจ้าของเครื่องครับผมอาจารย์โจอี้กีตาร์ครับเจ้าของเครื่องครับ
ร สิคอยไปนานนา
โจอี้กีตาร์แห่งวงพรชัยออดิโอครับผม
น ถึงสิเบิดความหวังสร้างมันสิอดกลั้น
อาจารย์
ไอเดียดีมากครับ
แม่ไอ้ปันเต็มที่มีจนเพิ่นเว้าใส่
โอเคครับขอบคุณมากครับ
เพิ่นรังเกียจลูกสะใภ้จนให้ใจนะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สนใจก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผมทักทายเข้ามาได้ครับ
และชาติหน้า